สวัสดีจ้า ฟ้าหลังฝน มา ย่าหมุนพาพามาชมธรรมชาติมาเที่ยวป่า เบลเยี่ยม ป่าไม้ หลังจาก หิมะตกแล้วก็ ฝนตก อันนี้พามาชมฟ้าหลังฝน ออกมาเดิน ออกกำลังกาย ให้ได้เหงื่อ คนเรามันก็ต้อง เนาะอุดอู้อยู่แต่ในบ้านก็ไม่ไหว เพราะว่า เสียงกา บ้านเขา กาเยอะนะ กาตัวหนึ่ง เท่ากับไก่นะ เบลเลอร์บลา โอ้ยร้อนร้อนร้อน จากบ้านมาก็ ประมาณสี่กิโลเมตรเดินขึ้นมาข้างบน เดินซอกแซกไม่ได้ ไอ้นั่น ทางมันเละ เนี่ยธรรมชาติของเบลเยียม มามาดูกัน ดูป่าเขาลำเนาไพรพามาเที่ยว สดชื่น อุ้ยอันนี้ สงสัยลม สงสัยลมเนาะไม้หัก บูซู ฟาจิยี่ เขาก็มาเที่ยวกันเดินกันในป่า ทักทายกันไปเนาะ เสียงกา ป่านี้ ที่จริงแล้วป่าไม้เขาก็หวงนะ เขาไม่ใช่ป่าเปิด มันเป็นป่าธรรมชาติ แต่เราก็ขึ้นมาได้ เก็บเห็ดหน้าเห็ดเก็บเห็ด เนี่ยทางถนน หนทางบ้านเขา ขนาดในป่านะ แต่ก็มีบางจุด ที่มันแฉะ พามาดูธรรมชาติบ้านเขาเมืองเขาเนาะ อ้าวถ้าใคร ชอบก็เข้ามาดูเด้อ พามาชมธรรมชาติ โอ้ย ทางเละตุ้มเป๊ะเลย ฝนตก หิมะลงแล้วฝนตก โอ้ยไปไงเนี่ยอยู่แต่ในบ้านก็ไม่ไหว อุดอู้ ออกมาสูดอากาศข้างนอก โอ้ยเดินไปตรงนี้ มันเละมันเละ ข้ามไปตรงนี้ดีกว่าโอ้โอ้ละละ มาเที่ยวตามป่าตามเขา โควิดเนาะ ไปไหนไม่ได้ เนี่ย ต้องเดินเข้าป่า คนที่อยู่บ้านนอกนะโชคดีนะ ที่ยังมีป่า มาให้เดินชมธรรมชาติ อยู่ในเมืองนะโอ้ยอุดอู้ ไปไหนก็ไม่ได้ ร้านอาหารก็ปิด โอ้ย บ้านนอกยังดี ออกมาเดิน ชมนกชมหนู แต่เข้าลึกไม่ได้นะกลัว เพราะมันที่นี่มันจะมีหมูป่า ถ้าไปเจอหมูไม่ลูกอ่อนแล้วโอ๊ยตายตายตาย โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยมาก เนี่ยพามาเดิน เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้เนี่ย เขาบ้านเราเรียกทำห้างเนาะ สำหรับยิงสัตว์ป่า เขายิง หมูหมูป่า พวก เก้งกวาง บ้านเขา นี่ไง ถ้าวันไหนเขายิงเขาจะปิดป่าเขาจะติดประกาศไว้ เราก็ห้ามขึ้นมา มันเป็นประเพณีบ้านเขา แต่เรา บางทีเราก็รับไม่ได้นะ ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงยิงสัตว์ ก็ใจหายเนาะ โอ้ยตายตายตาย เหนื่อย ก็เลยพามายืนดูชมวิว ป่าไม้ตรงนี้น่ะมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก เพราะว่าเขาตัดไปเยอะแล้ว มันไม่ใช่ป่าใหญ่ ป่าใหญ่ต้องเข้าไปลึกๆอีกบางที ต่อเขตเยอรมัน ฝั่งต่อเขตเยอรมันเนี่ยก็อันตรายนะ บางทีเขาไม่ให้เราไปเขาห่วงห้าม เราก็ไม่ได้ภาษาเนาะภาษาเยอรมันมันก็ ภาษาเบลเยียม แต่ว่าคนไทยดีอย่างเก่งทุกภาษา <laughs> โอ้ยมาใหม่ๆ ไปไหนก็ลำบาก โดยสัญชาตญาณเอาตัวรอด ต้องถามทาง ซื้อตั๋งซื้อตั๋วรถมงรถเมล์ โอ้ย มาเด้อมาชมป่าด้วยกัน เนี่ย บางที เออมาเที่ยวนี้ไม่เห็นกระรอกหายไปไหนหมดเนาะกระรอก กระรอกป่าเยอะนะ มันจะกินผลไม้เดี๋ยวรออีกสักพัก มันจะออกมาผลไม้ป่า ช่วงเดือน กันยา มิถุนากรกฎาสิงหาผลไม้ป่ามันจะมีมันจะออกมากิน เนี่ย ชมไปเนาะ พามาชมก็ชมไปเด้อพี่น้องเลย โอ้ย เข้าไปข้างในนะป่าสนเล็กๆนะ ไอ้นั่นน่ะ ฝนตกฝนตกแล้วมันก็ลมแรงด้วยนะสองสามวันนะน่ากลัวเหมือนกัน เมื่อก่อนมายังไม่เคยเจออย่างนี้เลย มันก็เปลี่ยนแปลงนะอากาศแต่ละปี มันก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะ เนี่ยย่าหมุนพามาเที่ยว ถ้าใครชอบธรรมชาติ มีโอกาสก็มานะ นี่เข้าป่าเข้า ดงไปพาชมนกชมหนู <laughs> ป่าไม้ธรรมชาติ โอ้ยร้อน เหงื่อออกแล้วร้อนเดินได้ที่แล้ว ถ้าอยู่แต่บ้านโอ้ยหายใจไม่ออก เพราะ ดมแต่ควันฟืนบ้านย่าหมุนใช้ฟืน เออก็ใช้ ทำไงได้เนาะ อยู่ตามบ้านนอก ที่นี่ส่วนมากเขาจะนิยมใช้ฟืนนะบ้านนอกเขาจะมีเตาฟืน แทบทุกบ้าน แต่เขาก็มีก็มีเตาไฟฟ้าก็มีก็ใช้สลับกัน เดินไปไม่ไหวทางโน้นนะ มันเละ โอ้ยฝนตก เนี่ยไอ้นั่นน่ะจักรยานเขาก็ปั่นนะ พวกจักรยาน ขึ้นมาปั่นกัน โอ้ยไปทางไหนดีเนาะ มีแต่น้ำเจิงนองอยู่ ใส่รองเท้าผ้าใบมา ถ้าเป็นรองเท้าบูทนะเออลุยได้อยู่ ลุยได้ทุกสถานการณ์ โอ้ยตายตายตาย ตั้งแต่เริ่มหน้าหนาวตอนนี้มันหน้าหนาวนะของเบลเยียมน่ะ มันจะไปหมดเอาโน่นเดือนมีนา แล้วก็จะเข้าฤดูใบไม้ผลิ นั่นแหละฤดูใบไม้ผลินะถึงจะสวย ไม่ได้ขึ้นมาหลายเดือนละ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายเออพฤศจิกายังมาอยู่พฤศจิกาไม่ได้มาธันวามกราสองเดือน โอ้ยตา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 ยมันไปไม่ได้ หาทางทางเดินก่อน เพราะว่ามันเละ เละมากเลย เดี๋ยว รองเท้าผ้าใบ โอ้ยรู้อย่างนี้ใส่รองเท้าบูทขึ้นมาดิโอ้ตายตายตาย ห้วยหนองคลองบึงก็ว่ากันไปเนาะ พามาชม เดินต่อไม่ไหว ก็เลยพาเดินย้อนกลับมา มีเพื่อนเขาเดินมา มีสองคนเดินมา บูซู ต้องออกมาเดินกัน ไม่มีใครอยู่บ้านหรอก ขี้เกียจไม่ได้ คนที่นี่นะ ชอบออกกำลังกาย ร่างกายจะได้แข็งแรงสดชื่น มีกำลังต่อสู้เนาะ เห็นไหม เนี่ย น้ำฝนตก เจิงนองไปหมดเลย ไปไม่ได้ ทางเล็กๆ ไป พาเดิน อ้อมไปอีกทางหนึ่ง ตะกี้ปีนเขาขึ้นมาก็เหนื่อยแหกๆ โอ้ย บรรยากาศ ประเทศเบลเยียมแถวบ้านย่าหมุนเป็นอย่างนี้ล่ะ เขตนี้มันจะต่อเขตเยอรมันนะ ห่างห่างจากเขตเยอรมันประมาณ สามสิบห้ากิโลเมตร ก็ไม่ไกล ต่อเขต ปกติตอนที่มาใหม่ๆ ตอนย่าหมุนมาใหม่ๆนะ ไปขึ้นเครื่องที่เยอรมันนะ บินตรงจากเยอรมัน ไทยเยอรมัน แล้วลงที่สนามบินดูเซนดอร์ฟ จากดูเซนดอร์ฟมานี่หนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตร ก็ไม่ไกล เดี๋ยวนี้โอ้ย ทุกสายการบิน หยุดชะงัก ถ้าใครจะกลับเมืองไทยก็ต้องไปลงทะเบียน ไม่งั้นถ้ากลับเองก็ ต่อเครื่องไม่ไหวหรอก กลัว น่ากลัว โควิด ติดกันเยอะที่นี่นะ แต่ย่าหมุนก็นั่นแหละ ดื่ม แนะนำเพื่อนไป ดื่มน้ำด่างขี้เถ้านั่นแหละ ผสมกับขมิ้น ผสมใส่ขวดไว้ ตื่นเช้ามาแล้วก็ต้มน้ำร้อน ชงชง ให้พอ ดื่มง่ายๆนะ บางคนก็ดื่มยากนะเนาะ เพื่อสุขภาพตื่นดื่มมา ตื่นมาก็หนึ่งแก้ว อุ่นๆน่ะ อย่าดื่มเย็นก็ดื่มน้ำอุ่นๆ ไป เสียงเครื่องบิน เครื่องบินไอพ่น เขาจะวิ่งตลอดนะทีเขาจะบินอยู่ตลอด เพราะว่า วิ่งตาม ไอ้นั่นน่ะครับ โอ้ยตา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 ย เหนื่อยก็เหนื่อยนะเนี่ย เครื่องบินไอพ่นเนาะสมัยก่อนบ้านเราอะ เหมือนกันกับบ้านเราแต่เดี๋ยวไม่มีแล้วบ้านเรา เดี๋ยวนี้เบลเยียมเขาก็จะบินตลอด เนี่ยได้ยินเสียงเครื่อง ตาก็สอดส่องอยู่เด้ เผื่อจะเจอเห็ดหลินจือ คาดว่า แต่มันหายากเห็ดพวกนี้นะมันต้องขึ้นอยู่ในป่าใหญ่กว่านี้ ต่อเขตเยอรมันไม่แน่ เสียงน้ำ เสียงน้ำไหล จอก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  โอ้ย พาพี่น้องมาเที่ยวป่าเนาะ อากาศก็มืดครึ้ม สูดอากาศโอ้ ไปไม่ได้ข้างหน้า ไปไม่ได้ไม้หักทับ โอ้ลมแรงขนาดนี้เลยบ่ ไม้หักทับทางเลยพี่น้อง เลี้ยวมาทางนี้ดีกว่า โอ้ย โอ้ยป่า ป่าก็คือป่าแหละเนาะ สวยอยู่ เนี่ยธรรมชาติ ข้างนี้จะเป็นป่าสน ป่าสนเล็กๆ ถ้าไม่ออกมาอย่างนี้ก็ไม่ไหว สูดอากาศ ควันพิษ ออกมาตามป่าสดชื่นหน่อย พอได้หายใจ เนี่ย ธรรมชาติ ธรรมชาติสร้าง อะไรก็ดูดีไปหมดเนาะ โอ้ย เนี่ยถนนบ้านเขา ขนาดถนนในป่านะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยถนนป่าไม้เขา สองข้างทางนี่มันมืดไปข้างนี้มันมืดเลยเพราะว่าไม่มีแสงแดดเลย เนี่ย ป่าไม่ทึบหรอก มันเป็นป่า เขาก็ตัดไม้ใหญ่ออกเรื่อยๆนะ ป่าไม้เขาคงจะขายนั่นแหละ ตาม เอ้า